จากประเด็นดราม่าของอุ้มทวีพรค่ะ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม ที่ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นเฌอลินพิบูลชัยสิโรธรแต่กลับเกิดประเด็นดราม่าขึ้นมาค่ะ หลังจากที่บอสณวัฒน์อิสระไกรศีลได้พูดถึงการเปลี่ยนชื่อของอุ้มบนเวทีนางงามอีเวนต์งานหนึ่ง ซึ่งอิงฟ้าวราหะก็ได้พูดเสริมค่ะว่า เอาอย่างนี้นะ จะทวีพรหรือเฌอลินก็ไม่มีงานอยู่ดี จนถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าแซะสาวอุ้มหรือไม่ค่ะและในเวลาต่อมาค่ะทางสาวอิงฟ้าก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวทางแอปพลิเคชัน X โดยได้โพสต์ค่ะว่า ก็แล้วแต่คนจะคิด พี่เต็มที่สุดๆแล้ว และยังได้โพสต์ด้วยค่ะว่า หลายคนหลายมุมมอง แค่คนรอบตัวรู้ คนในเหตุการณ์รู้ก็พอ การถูกตัดสินจากคลิปสั้นๆ ช่วงเวลานั้นก็ห้ามความคิดคนไม่ได้ แต่ชินแล้วไม่เป็นไร ขอบคุณแม่แหม่มและแฟนคลับที่คอยพยายามช่วยกันอธิบายนะคะ สุดท้ายรักน้องก็ช่วยกันสนับสนุนน้องต่อไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไป น้องรู้อยู่แล้วว่าเป็นกำลังใจให้และหวังดีเสมอค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN